ถึงจะทุกข์ก็ต้องทน แล้วหลับก็ยังรัก
สวัสดีครับ
อาย
ครับฉลองแชมป์นะครับฉลามชนนะครับ
สามชา
บรรยากาศนะครับฉลองแชมป์นะครับ
ไปกันต่อกับผลงานเพลงเมืองเมียเผาผลาญเสียงกันสักนิดนึงครับ มาแล้วหลาน ขอบคุณเลย ขอบคุณด้วยค่ะ พอสักทีจะดีไหม มาใส่เตียงเมียพอเตียง ถ้าเขาร้อยจะก็ไป
นะครับลิงลมนะครับเนี่ยเจ้าของช่องนะครับ นี่เจ้าของช่อง YouTube นะครับเนี่ยคนนี้ ฉลองแชมป์ฉลามชนนะครับ
พี่ดีเจจ๋าเปิดเพลง ที่สามารถร้องได้ด้วยนะคะอันไหนที่เขาร้องไม่ได้เขาจะหาวค่ะ
พี่ตุ๊กกี้ก็จะมานะครับพี่ตุ๊กกี้ก็มานะครับ
เพราะแดนเซอร์รอเต้นมากนะคะ ปูไข่ไก่หลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลองไลฟ์ครั้งแรก
รักจาง
นะครับ
โกงค่ะ โอ้
ไม่ชัดก็อย่าว่ากันนะครับ
ไม่ร้องสักที เราดีเรา
นน ลองเอาโทรศัพท์มาดูไลฟ์สดดิ
เมียลูกหัว
เด็กนั่งกินอยู่นี่นะครับ
เพื่อใครร้อง เมียพี่ไม่รู้
เมื่อคืนหนีเมียไปเที่ยว
เฮ้ยไปได้เหรอพี่
วางยานอนหลับไป10 เม็ด
โอ้แล้วเป็นไงอ่ะ
สวัสดี
กลับมา7 โมงยังไม่ตื่นเลย
โอ้โหพยักหน้าโยก
เจ้าชู้เหมือนกัน ไม่เคยรู้ข่าวแฟนใคร
ไลฟ์ครั้งแรกนะครับไลฟ์ครั้งแรกนะครับ
ที่มันผู้ชาย
ถ้าอะไรก็จะว่านะครับ
เมียพี่ไม่รู้
มาดร้องเองนะครับเพลงนี้
พี่คืนนี้ไปต่อนะวันเกิดขอทราย
ไปไม่ได้ เมื่อคืนก็พยัคฆ์อรุณไปทีละ
อ๋อมันอยู่ช่องเดียวกันนี่หว่า
ก็เช้าไง
กูนี่โง่จริง
แม่ลิงลมนะครับเนี่ย
แต่เพื่อนที่รู้กันแฟน แอบมา
8-9 ปี หลักฐานใดไม่เคยจะมี ไม่ยอมยายีไม่เคยมีระแวง
ชนนั่งอยู่นู่นนะครับ
กันไปเองยังเก่าหลายคำกับบ้านตอนตีสี่เมียตาทีทีก็ยังตาแข็ง มีเมียแอบเที่ยวกันทุกวันเลิกอัดแวะไม่แห่งเรื่องแรกที่นี้ไม่มีอ่อนแอบมีคู่นอนไม่รู้กี่คน เมียพี่ไม่รู้
เฮ้ยไปให้ได้นะเว้ยวันเกิดของกูเนี่ย
ไปได้ยังไงอ่ะมันหลายวันแล้วนะเนี่ย
เฮ้ยต้องไปพี่วันเกิดเขาทรายทั้งที
จะไปได้ยังไง
วางแผนดิ คราวที่แล้ววางไว้เท่าไหร่
10 เม็ด
10 เม็ดคราวนี้วางใหม่เลย20 เม็ด
วันเอาหมูให้หน่อย
เที่ยงพอดีเลย
หมูหาย
แต่คนรู้กันทั่ว โอตานกถั่วเหลือทน เรื่องไม่เคยจะแดงสักคน ไม่เคยจะโดน จุดนี้
เฮ้ยโอ้
ห่วง เมียพี่ไม่รู้
พี่คืนนี้ไปอีกนะ
อีกเหรอ
ละครผมเยอะปิดกล้อง
เมื่อคืนนะ20 เม็ดยังเอาไม่อยู่เลย
ทำไมวะ
ก็มันดื้อยานะดิ
ทำไมอ่ะ
เอางี้เขาทรายโทรไปขออนุญาตเมียให้ทีได้ไหม
ขอเพลงที่ไม่ต้องพูดนะคะแบบเต้นยาวเลยอะค่ะคือไม่ได้อยากฟังอะค่ะ ขอเพลงที่แบบไปเลยอะค่ะ ไม่เบรกพูดอะค่ะ ไม่ชอบเสียงสมรักค่ะ
วันเอากุ้งโคดี้โคดี้นี่นู่น ตรงโคดี้เนี่ย มาถือ
อยากมีสิทธิ์หัวเมื่อเห็นเธอควงคนอื่นเจ็บช้ำกล้ำกลืนต้องนอนสะอื้นเดียวได้ รักเธอข้างเดียวแถมยังเป็นชู้ทางใจ รักเธอข้างเดียวไม่เห็นจะดีตรงไหน ตั้งอกตั้งใจไม่คิด
คนดู100,000 คน
หรอกนะ อยากบอกว่า รักเธอสักหมื่นพันครั้ง
ไลฟ์ครั้งแรกไลฟ์ครั้งแรกครับ
รับฟังมีเพียงเธอเทวดา ก็อยากจะขอให้รักเราอยู่คู่ ฟ้า แต่หากวันใดรักเธอไม่สมปรารถนา บังเอิญเลิกราช่วยมาจ้องตาฉันที
กันบ้างดีกว่า
โจ๊ะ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  ถ้าเขาเบลมาแล้วรู้เลยโจ๊ะต้องมาพึมพึม
ระวังเป็นหมอลำนะมึง
กลัวจังเลย
แม่เอากระถิ่นมาเลย เนี่ยนู่น
สวยมาก
ขอบคุณนะจ๊ะ
วัยรุ่นหน้าตาดีออกมาเยอะมาแล้ว
เฮ้ยผมสวัสดีคนดูหรือยังเนี่ยแม่ลิงลม ถ้าสวัสดีได้สตอมากเลยนะ
ไปโดนเขาหลอกอีกแล้ว น้องแก้วไม่เข็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อนเคยช้ำใจ
ครับช่วยกดไลค์กดอะไรกันหน่อยนะครับผมไม่รู้เรื่องผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ
ยังไม่เพ ที่ต้องมาโศกาน้ำตาเล็ด
ไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ
นึกว่าจะเข็ดละก็ยัง
โอเคผมรู้แล้วไลฟ์สดได้ต่อไปผม
ไปโดนเขาหลอกให้ช้ำ
จะไลฟ์สดลิงลม ต่อย
น้องไม่จำไว้มั่ง ยังไงอย่าไปลงเอิญ กับเงินช้าที่คนรักจริง
นะครับสายเพชร
กับทิ้งช้ำต้องมานั่งช้ำใจ
ครับ
ยังไงจ๊ะ
มวยสร้างอีกตัวครับสายเพชรนะครับนี่สายเพชร
ติ ว่าพี่จนและจะจนนี้ แล้วเศรษฐีเป็นไง
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
เขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย มันสะใจ กลับมาซะเถิดคนดี มารักพี่ พี่ยอมรับเองนะโอยรอ ลูกคนหัวมีผ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอรัก
ฟังอยู่ไหน คนดูเยอะมากนะ
โอ้ยคุณเอ้ย ว่าพี่จนและจะจน แล้วเศรษฐีเป็นไงเขาหลอกเขาชมจนสมหรือไทยเขาหลอกเขาลวงโอ้ยแม่พวงมาลัย มันสะใจไม่น้อย กลับมาซะเถิดไอ้นา มารักพี่นี้ต่อ พี่ยอมรับเองนะโทรรอ ลูกคนหัวมีผ้าไม่มีพ่อ แล้วพี่จะขอ รัก
ล้างมือก่อน
เมื่อคืนอยู่ขอนแก่นด้วย เมื่อคืนอยู่ขอนแก่นมาแล้ว กลับมาถึงนี่เมาอีกแล้ว สารพัดเมาทุกวัน เอาใจด้านหลังหน่อยชอบไหม คนงามที่ตามความจองน้องเจ้า ดังเงาที่คอยปกป้องพ้องไป เดินตามเจ้ามันมาทำยิ้มให้ นอนใจเมื่อดังมันมีที่ชื่อ ปากผมเจ้าคงมาดังผมนี่ สบตาเมื่อดังภาพติดตามเตือนแก้มแดงเมื่อดังน้องแดงน้องเพื่อ บ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใดยังไงจ๊ะ โอ้ ลูกน้อง
ขอแก้วให้ซาร่าหน่อย
เจ้า
เอาเลยค่ะ ไปได้ไหม ไปไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวไม่ต้องไปเอาค่ะ โอเคบอกซาร่าหนูไม่กล้าเดินไปค่ะว่างี้ถ่ายอยู่ บอกซาร่าหนูไม่กล้าเดินไปค่ะถ่ายอยู่ว่างี้ไป
ไม่ถ่ายหรอก
ไปไป เร็วเร็ว
สวัสดีคนหนึ่งคนนะครับ ไม่มีใครดูเลย เฮ้ยมาแล้วหนึ่งคนครับ สายเพชรต่อยวันที่12นะครับ ขอเงินกับลิงลมนะครับ วันที่12ชกกันเกือบหมดค่ายเลยนะครับ ยกเว้นฉลามชน สวัสดีครับ แล้วจะออกไงอ่ะแบบตกลงอ่ะ บันทึกไว้อ่ะ
ไม่อยากเอาเมียมาเลยในงานนี้
แชร์ไหม
ไม่อยากเอาเมียมาเลยกลัวเพื่อนมันเยอะกลัวเพื่อนมันเยอะว่ากลัวไม่ได้เพราะว่า
แชร์เข้าเฟซ
ยังอยู่
ไม่มีเมียต้องขอเมียเมียต้อง
แล้วออกไงอ่ะออกไม่เป็นแล้วทีเนี้ย
ไม่อยากเอาเมียมาเลยแม่ทูนหัวก็ทำให้ผัวรำคาญจะเมาให้ขาดจะเมาให้ขาดเราเกรงใจ จะคุยกับแม่ไม่ก็ไม่สนุกเมียตาลูกเป็นไฟ เอามาเลยแม่เลยอยากให้นอนอยู่บ้านมาแล้วลำคาญมาแล้วลำคาญที่ปวดใจ
หยุด
ตกลงนะ
ยกแก้วดื่มเหล้าเข้าไปนิดมีความ